สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ แล้วก็น้องเปานะครับ วันนี้ครับมาอยู่ที่ map ใหม่นะฮะ นี่เลยครับเป็น map เล็กนะ ก็ map นี้ก็คือแบบใช้งานเยอะมากเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับงานแบบวิ่งดินนะทุกคนนะครับ map นี้ อ่า วันนี้ครับมาอยู่กับแมคโครใหม่ด้วยนะ นี่เลยน้องเปาไปซื้อมานะครับผม คันนี้ครับเป็นฮิตาชินะฮะ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับผม อู้คันนี้แบบสวยสมจริงมากเลยนะครับ รถเปื้อนสีถลอกนะทุกคน นี่นะครับ อันนี้น้องเปาไปซื้อมาเล่นนะครับ ไปยกมานะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปลอกคลองนะด้วยฮิตาชิคันนี้นะครับ ขับโดยน้องเปานะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เอ่อขนดินนะครับ ใช้หกล้อนะครับ ขนดิน นะฮะ เอาไปถมไซต์งานก่อสร้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายใส่เทรลเลอร์ย้ายไปที่หน้างานนะครับ โอเคครับผมมา เดี๋ยวพี่กลับรถให้ ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับรถให้แมคโครก่อน นี่เลยครับ นี่เลย อ่า เดี๋ยวให้แมคโครจัดการเอาเองนะครับ นี่ค้ำบิดค้ำบิด นี่ โอ้แมคโครซิ่งครับ เฮ้ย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  โอ้แมคโครคันนี้แรงจัดเลยอ่ะ นี่ครับผม โอ้แมคโครคันนี้ก็แบบสมจริงอยู่นะ คันนี้นะครับ ตัวบอดี้นี่แบบสมจริงมากเลยนะครับ รุ่นเก่านะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ โอ้โห ดูบุกกี้นะบุกกี้ฟันแหลมจั๊วเลยนะครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมเปา
ครับผม
ไปครับ ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางครับ ย้ายไปหน้างาน หน้างานก็แบบอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะฮะ หมู่บ้านมัน มันเป็นแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนั่นแหละประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มันซอยจะแคบนิดนึงนะครับผม มา เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะเน้นสมจริงสักหน่อย ซอยแคบแคบนะครับ แคบมาก ไม่รู้จะแคบไปไหนนะฮะ ไปครับผม
เอ็มสองจุดห้าระบาดนะครับถ้าแก๊งนี้เล่นโอ้
รถแรงแล้วรถ remap นะนี่ ควันดำเป็นธรรมดาครับนี่
โอ้จะเล่นสมจริงไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดตัว
ไม่ครับมันไม่มีรถไงขี้เกียจเปิด ไม่หรอกจริงๆก็ลืมนั่นแหละนะก็แบบแถไปเรื่อยครับ เอ้ยเบานะหกล้อคันหลังเดี๋ยว ตอนนี้ทางแคบนิดนึงครับผม อู้นางงานแบบแคบมากเดี๋ยวเป้าเป้าถอยไปก่อนพี่ตีวงก่อน
โอ้ฝีมือไม่ถึงเนาะ
โอ้เองมาดูทางดิเว้ยแคบชิบเป่งเลยนี่ แคบมากโอ้รถเรารถเราน่าจะเลี้ยวไม่พ้นอ่ะเดี๋ยวเราถอยไปเข้าซอยนู้นดีกว่าพอถอยไปก่อน ถอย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 เข้าไปในซอยเอก่อนถึงตึกแถวอ่ะ ตรงนี้เลี้ยวไม่พ้นอ่ะมันเล็กเกิน เข้าไม่ได้ โอ้โหถอยยาวครับผม ถอยยาวถอยยาวถอยยาว อันนี้ก็อยู่ในเมืองครับ ในเมืองก็มันจะมีบอท เอ ไอ อยู่นะแต่ว่าเราปิดไว้ อ่าไปก่อนไปก่อนให้หกร้อยไปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้ครับ ก็เมื่อกี้ก็ลืมนึกไปนะ มันมีไซต์ก่อสร้างครับอยู่ตรงนั้นนะมีหน้างานทำถนนนี่แหละ ก็เราเข้าไปไม่ได้นะครับรถใหญ่นะฮะ อ่าโอเคนี่เลย นี่ไงออกมาแล้ว
รถดำครับไม่ใช่รถใหญ่
อ่ะอันนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะครับเป็นไงใกล้ไหม
ดูครับรัดเชือกได้ด้วยนะครับรถคันเนี้ย
ใช่ครับผมเดี๋ยวกลัวแมคโครหล่นนะ
ไม่หมายถึงแมคโครอ่ะรัดเชือกได้ด้วยนะ
มันจริงๆมันก็รัดได้ทุกคันนั่นแหละ
ไม่พี่ดูอ่ะมันมันแบบมันไม่จม
เออรัด ไอ้รัดตรงอันนั้นอะอะไรนะไอ้ตั้งแท็กอะ
เออ
ไปครับ ไอ้หน้างานนะครับลอกคลองนะวันนี้งานเทศบาลตำบล นะฮะ <laughs> งานเทศบาลนะครับผม งานลอกคลองก็มาครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็มากับหกล้อใหญ่นะนะครับเป็น จีก้านะครับคันเก่าคันเดิมแล้วก็วิกเตอร์ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้ายรถไปให้น้องเปาก่อน ไปเดี๋ยวขึ้นคันนี้ก่อนเลย อ้าวไฟไม่ติดวะนี่ โอ้โห หน้างานก็แบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับ พอไหมพอไหม ต้องกดตัวอะไรเนี่ย กดตัว N ไปครับผม อันนี้รถไถเรานะฮะ เดี๋ยว เอ่อ ย้ายไปหน้างานก่อนนะครับ ระหว่างรอ น้องเปานะครับ อ่ะ เปาเดี๋ยวพี่ย้ายหกล้อไปจอดคู่เลย
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย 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 เฮ้ยหลีกทางหน่อย
อ่าโอเค เอ๊ะว่าแต่ว่าหน้างานเราอยู่ไหนนะที่แรก ลืมแล้ว เราว่าจะวิ่งดินมาใช่ไหม มาเข้าทางนี้มาออกตรงนี้ อ๋อโอเค เจอแล้ว ผมเจอหน้างานแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ตรงที่มีแมคโครจอดอยู่นี่ โอ้ของเปาเต็มแล้วบ่ เดี๋ยวพี่ย้ายรถไถไปรอนะ ไปครับผมวันนี้มากับรถไถฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ โฉมใหม่ นะครับ หมายถึงเรานี่แหละทำมาใหม่ <laughs> คันเก่าผมจะโละออกหมดแล้วนะฮะ ใครสนใจซื้อยกก็ทักเฟซผมมาได้นะ เป็นฟอร์ดหกพันนะครับ เอ้า ไปเหยียบอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้ก่อน ไป เดี๋ยววาร์ปไปที่ เอ่อ หกล้อ เฮ้ย ทำไมหกล้อพี่อยู่แบบนี้วะ เปา
จอดพี่จอดไม่ตรงหรือเปล่า
ใช่เปล่า โอ้เอ็งเทไม่ตรงกันดีดูดิ โอ้หลักฐานเห็นเห็นครับผม แหม
ไม่ไงมันสวิงเร็วไงคันเนี้ย
เฮ้ย มันปรับได้ มันปรับในการตั้งค่าได้
ไอ้ปรับ control ลื่นอะนะ
ปรับในนี่แหละ อี เอส ซี อ่ะ
ไม่ไง มันมันไวแค่ไอ้สวิงไงอันอื่นมันปกติไง
อ๋อ อันอื่นปกติใช่ไหม
ใช่
โอ้ชนรถเราดูดิ โอ้โห ตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับเก่าแต่เก่าครับผม โอ้โหคันเก่าแล้ว เอาอะไรมากครับ จบงานนี้ก็บุญหัวนั่นเองครับ
ทำไมอ่ะ
เอ้ารถเก่าดิ
เลยไปไหนนี่โลรถจอดอยู่ตรงนี้โอ้ เอาแล้วครับผม
โอ้ขอโทษครับ
สวิงครับโอ้โหมองไม่เห็นรถเราซะแล้วนะ เออรถคันนี้ก็แบบ เสียงโวนี่คือแบบเสียงโววีนะทุกคน อะไรนี่เต็มแล้วบ่
ผมใส่ให้แค่นี้แหละครับ
อ้าว ใส่ได้น้อยแท้
ตัวขึ้นบ่อไม่ไหว
โอ้ อะไรเนี่ยใส่น้อยเกินเนี่ยมันใส่ได้อีกเนี่ยโอ้พี่เสกใส่นี่
โอ้ไม่สมจริงเลย
สุดจริงอะไรเองใส่ให้พี่ไม่เต็มไง ไปไหนครับ <laughs>
ให้พี่นำเฉยครับ
มาทางนี้ขอโทษ
ไอ้ผมรู้อยู่ผมเล่นมุก
<laughs>
แต่คลิปไม่ตลกไง
โอ้โหเปาเอ้ย
ไม่รู้จักคอนเทนต์อีกแล้ว
เดี๋ยวไปเทกองไว้นะเดี๋ยวพี่ไปดันเอารถไถดัน
เดี๋ยวก็เล่นกับน้อยเกมแล้วนี่
วันไหนไม่รู้
ให้เกมปลดทหารแล้ว
อ่าแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเท นู่นอ่ะเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยไปด้านหลังอ่ะ
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เอาละดับเลยครับผมมาแล้วครับนี่วิกเตอร์ครับ เอาถอยเข้าป่าเข้าดงแล้วนะฮะตอนนี้ เนี่ยเลยเปาข้างๆพี่เลยนี่ ของเราพี่ใส่ดินได้เยอะมากเลย โอ้ยจะเต็มละ
มันไม่แรงก็ยังครับ
ไปประจำที่ก่อนเดี๋ยวรีบมาขับรถไถนะ หน้าที่นี้แบบชอบเลยนะขับรถไถนี่
ก็ชอบนะครับขับรถไถอย่างเงี้ยขับแต่รถแมคโครเลยครับ
ใช่ครับ ชอบมากเลยนี่อะไรที่แบบขับรถไถนี่
ยังไงผมผมก็ขับได้นะรถไถอะ แต่ผมขับแต่แมคโครเลยเหรอ
มาครับผมหน้าที่หน้าที่คนขับแมคโครครับ นี่ถ้าเราขับได้นี่เราขับแล้วนี่แมคโครนี่
โอ้รีบตักเองเลยครับผม
เฮ้ยหลีกทางหน่อย
อ่าโอเคครับผม ไปแล้วเดี๋ยวเราไป ดันดินดีกว่าครับ อ่ารีบเอารถไปจอดนะรีบมาขับรถไถ
ก็ไม่สมจริงครับ วาร์ปไปขับรถไถนี่
<laughs> เฮ้ยแมคโครจอดอยู่เนี่ยฮิตรุ่นอะไรวะเนี่ยไม่มีไม่มียี่ห้อนี่
อิตาชิไงดูก็รู้แล้ว
ดูสีน่าจะรุ่นมีรุ่นเดียวแหละนะสีนี้
คูโบต้าก็สีส้มนะครับ
ไม่มันเป็นแมคโครไงอันเนี้ย
เอ้าคูโบต้าก็มีแมคโคร
มีอยู่แต่นี่มันคันใหญ่มันมีคันใหญ่ปะล่ะ มีแต่คันเล็กไม่ใช่เหรอ
มีอ่ะสิบตันอ่ะ
เออมัน ก็เห็นแต่คันเล็กว่ะ
ใช่คนเขาไม่ค่อยซื้อไง
ไปครับผมงานสอบครับ เรื่องดันนี้ขอให้บอกเลยนี่
เพราะผมไม่ชอบดันนะผมชอบจก
ตักตักดินเสร็จเรียกนะครับ วอวอมาวอมา
ผมจก จกได้ทั้งคืนนะครับ
เออตักดินเสร็จวอมานะครับเดี๋ยววาร์ปไป
พี่ก็ นั่นแหละได้แค่ดันนั่นแหละ
อะไร
ผมได้ทั้งจกได้ทั้งตบนะ
<laughs> ใช่เปล่า
เอ้าตบดักก็ได้นะจกก็ได้นะ
<laughs> โอ้ตรงนี้ตรงนี้มืดมากเลยเดี๋ยวปรับแสงดีกว่า เออว่าอยู่
นี่ไงไม่สมจริงอีกแล้ว
ว่าอยู่ทำไมมืดมืดโอ้โถแดดเก้าโมง โอ้โห บังภูเขานะมันก็เลย้มืด
โอ พี่ครับรถผมอากาศร้อนเลยครับพี่รถผมไม่มีแอร์
ทำไมอ่ะรถแมคโครเหรอแอร์ตายไง
เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ครึ้มๆนี่กำลังพอดีเลย
<laughs> น่าเห็นใจนะฮะ
โอ้รถอะไรวะตักดินไม่เคยลงน้ำเลยรถปัญหานี่
โอเค น่าจะเรียบแล้วนะฮะ
เอารถครับเอารถ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวไปเอา อ่ะโอเคได้ละ เฮ้ยเต็มแล้วนี่หว่า เอาขับเองเลยเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็มีข้าวให้เกี่ยวด้วยนี่หว่า
อ้าวข้าวพี่จะเอาไว้ให้มันบูดนะครับก็ต้องเกี่ยวเดี๋ยวผม
แบบแค่นี้มันไม่ มันไม่น่าอันนี้วะมันไม่น่าแบบย้ายรถเกี่ยวอ่ะมันแบบมันเล็กเกิน
อยากได้แมปยูโรทรัคเหรอพี่
รถกำลังถอย
โอเคเดี๋ยวเปามาเที่ยวนี้ก็เดี๋ยวพอก่อนนะ
โอ้ยจบกำลังม่วนเลย
โอ้มีที่จกให้เยอะแยะ
เอ๊ะทำไมจบรถตัวเองเราตักดินขึ้นรถตัวเองแม่งไม่เคยไม่เคยล้นเลยไม่เคยหล่นเลยอะ
ลำเอียงไง
เอ้าอันนี้จริงนะตักรถพี่ไหมแม่ง เลยตลอดอ่ะ
โอ้รถเราไงเห็นไหมทุกคน รถเราไม่ได้แบบไม่ได้แบบตั้งใจตักไง
ไม่รู้ นี่แมคโครมันเพิ่งเข้ามือ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้เล่นไง
เพิ่งเล่นเหรอ
ไอ้วัน ชวนพี่เล่นได้สองวันเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นแบบตักขึ้นรถดำไง
อ๋อเองไปเล่นแบบไหนอ่ะแบบตักดินกองอะไรอย่างเงี้ยเหรอขุดสระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ขุดสระในแมปไทยอะ
รถไถกันนี่ดันดินดีเลย ชอบชอบ
อ้าวรถไถมันขุดดินไม่ได้ก็ต้องดันดินเลย
มาครับว่าตรงนี้ ตรงนี้มันลงไม่ได้แมปน่าจะบั๊ก
ไถเรียบยังพี่ไหม
มาเลยมาเลยไม่เรียบหรอกก็ดันๆไปงั้นแหละ
ไม่รู้ว่าไงอยากอยากได้แบบภูเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะถอยข้ามภูเขาให้ดูอะไรอย่างนี้
อะไรนะ
อยากจะมาถอยแบบทะลุภูเขาอะไรอย่างนี้ไง
มายังรถเองมายัง
เต็มกล่องครับเต็มกล่อง
อันยาวๆครับ อ่า เออเปาลองลองลองเทลงตรงหลุมนี่ดูดิมันอันนี้ว่ะมันดันดินลงไม่ได้เลย เห็นไหมหลุมอ่ะมันจะมีหลุมอยู่หลุมหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละ ลองลองเทดู เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออ ลงไหม หรือว่ามันเว้นไว้มั้งน่ะ เทไม่ลงเหรอ ไปไปเดินหน้าไป แสดงว่าเทไม่ลงโอเคช่างมัน
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งหายออกครับผมจะพาตบดาบ
อะไรเดี๋ยวตบด่า อยากทำแบบอันนี้อ่ะ option อันนั้นเป็นอ่ะแบบท้ายตบแล้วมีเสียงอ่ะเห็นมีคนทำได้นะในกลุ่ม
เปิ้งเปิ้งเปิ้งอะไร
เออ มีมีมีคนทำได้นะ
เอ้ยเคยเห็นอยู่
สิทธิโชคอ่ะ
ในกลุ่มอ่ะเคยเห็นเขาลงอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไอคนที่เขาสร้างไอ้นั่นอ่ะอะไรวะ ไอที่เข้าเกียร์จากลังกระดาษได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ไอ้เอาลังกระดาษมาทำไอ้กล่องเกียร์โคตรเท่อะ
พี่ไม่เห็นเลยอ่ะ เขาลงตอนไหนนานแล้วยัง
นานแล้วนานแล้ว แต่ว่าผมจำไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้ไหมแต่มันตั้งนานแล้ว
น่าจะใช่นะ โอเค พอละเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ